ทุกๆคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับเป็นที่ 20 ไร่ของคุณแม่นะครับซึ่งเขาก็ซื้อแล้วก็ไม่ทำอะไรนะครับยันทุกๆ ปีในคืนปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเราจะมาจุดพลุแล้วส่งท้ายปีเก่ากันที่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันนี่ครับพื้นที่ 20 ไร่นะครับทั้งหมดจะเป็นแนวเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับซึ่งมันก็ออกมาจากตัวเมืองกรุงเทพมาไม่เท่าไหร่นะฮะตรงนั้นเป็นจุดที่เราจะแคมปิ้งกันคืนนี้นะครับเนี่ยครับจะมีตัวอาคารเคาท์ดาวน์นะครับแล้วก็แกก็มาทำแคมปิ้งนี่แหละครับตอนกลางวันร้อนมากร้อนมากนี่เราเข้ามาถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5โมงครับโปรเพลย์แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับคลิปนี้อาจจะตัด delay หลังปีใหม่ไปอีกนิดนึงเพราะว่า ทีมงานตัดต่อก็ลากลับบ้านไป happy birthday ไม่ happy birthday happy new year สุขสันต์ปีใหม่กับครอบครัวนะครับดูต่อตรงนี้เราจะเป็นในส่วนของไว้ทานข้าวนะครับคุณแม่เขาเป็นคนชอบสร้างนะครับแล้วเราก็ต้องมีห้องแอร์เดี๋ยวเราก็คงจะซุกหัวนอนแถวนี้นะครับดูแล้วน่าจะถึงเช้าเลยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกระต๊อบนะครับกระต๊อบ ซึ่งกระต๊อบเนี่ยไม่มีมุ้งนะครับก็คือแต่ไปกางเต็นท์ในกระต๊อบได้นะฮะแต่อากาศเย็นแล้วนะฮะตอนนี้แล้วก็ตอนเช้าๆที่เนี่ยเมื่อปีที่แล้วที่เรามามันชิลมากเพราะว่าข้างๆเนี่ยมันเป็นไร่นาข้าวนะครับตรงคืนนี้โตกับตุลจะนอนเคชัวหลังนี้นะครับกับคุณแม่ส่วนผมอาจจะนอนเต็นท์หลังนี้นะฮะเพราะไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่าน่าจะเช้านะครับนี่คือคุณอ้วนนะครับจากที่เราไปเขาใหญ่มานะครับจำได้ไหมบิ๊กเมลเทนนี่ครับสมาชิกครับคุณอ้วนคุณตุ๊กตาหลายหมื่นวิวแล้วตอนนี้ตรงนี้ครับลึกเข้าไปทั้งหมดก็อีกกี่เมตรไม่รู้เป็นที่20ไร่นะครับแล้วก็คือนาข้าวตอนเช้าๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ดูว่ามันจะมีนกกระยางบินแล้วมันสวยมากแล้วบรรยากาศมันดีมากครับอยู่ห่างออกมาจากมินบุรีประมาณ20นาทีนะครับและตรงนั้นนะฮะไกลๆนู่นนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะตั้งจุดพลุกันด้านหลังตรงนั้นนะครับเราจะจุดพลุขึ้นไปเพื่อเคาท์ดาวน์ปีใหม่นะครับซื้อพลุมาทั้งหมด 18,800 บาทนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกล่องพลุกันนะครับตอนนี้ก็มีชาวบ้านแถวนี้จะเป็นที่อยู่ของเพื่อนบ้านเป็นคนอิสลามนะครับน่ารักมากทุกคนเลยก็เลยเอาแกะมาให้นะครับเดี๋ยวเราจะย่างแกะกันตรงนั้นจุดนั้นนะครับย่างแกะเสร็จแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้เราก็เป็นแคมปิ้งนะครับอันนี้เป็นชุดแคมปิ้งของ Coleman ใช้แค่ปีละครั้ง <laughs> พอมันหมดโควิดแล้วเราก็ไม่ค่อยได้มาแคมปิ้งกันเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพื้นที่แคมปิ้งส่วนตัวเลยปีหน้าก็คงมาอีกครับถ้าเกิดใครสนใจก็มาแคมป์ด้วยกันได้นะครับเนี่ยครับมีจุดกางเต็นท์ได้ยาวเลยนะฮะยาวไปเลยเดี๋ยวกลางคืนก็จะมีเปิดไฟเปิดอะไรเดี๋ยวมาปาร์ตี้ปีใหม่ด้วยกันนะครับวันนี้และนี่คือกิจกรรมที่น้องโตชอบมากเวลามาแคมปิ้งนะคือการเล่นกับไฟเป็นเด็กเป็นเล็กเล่นกับไฟอันนี้เป็นชาวหมู่บ้านที่นี่ใช่ไหมไม่นะครับนี่ทีมงานนะครับ6คนนะครับก็ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนกันเราก็มาสังสรรค์กันนะฮะเดี๋ยวจะย่างเด็กนะคืนนี้โต we gonna roast a child.
No.
You will be that child, okay?
No, please no.
Don't place too much fire โต Be careful of smoke.
ขอไม้หน่อย
พอมันเข้าตาเป็นไงแสบไหมบอกแล้วว่าอย่าเล่นไฟ นี่นะครับเชฟมีนกำลัง ทำอะไรเนี่ยมี
เตรียมทำสุกี้ครับสุกี้
สุกี้นะครับ
ญี่ปุ่นครับ เราต้องผัดหอมกับต้นหอมแล้วก็มันหมูก่อนที่เราจะใส่ซอสลงไปครับ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมกินได้เลยเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้
ดูครับโหเชฟมีนมานี่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับใช้เตาชีวมวลด้วยนะครับ ในการต้มนะครับ ดูนะครับ
มันข้างเดียวอะสิ
เห็นไกลๆนู่นไหมครับ มีไฟไหม้เพลิงมันโหดมากเดี๋ยวไปดูกันโอ้โห เมามันมากเกิดมาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนอย่าไปทำในบ้านตัวเองอะทำแบบนี้ในกรุงเทพไม่ได้เลยนะร้อนไหมร้อนร้อน อันนี้กิจกรรมของเด็กนะครับเกิดมาไม่เคยเล่นไฟใหญ่ขนาดนี้นะฮะอย่าให้มันลามออกมาเยอะล่ะ
ไปใส่หญ้าต่อ ทุกคนเดี๋ยวน้องคุณบอกว่าทำยังไง
ตุนมันลามออกมาแล้วนั่นเอาน้ำมาด้วย
หาจุดดีๆ
ร้อนไหมอะร้อนมากในขนาดยิงไกลๆเนี่ยไว้จุดตอนคืนสิที่มันหนาวๆอ่ะเก็บไว้ตอนคืนบ้าง และพระอาทิตย์วันสุดท้ายของสิ้นปี 2565 นะครับ กำลังจะตกดินแล้วนะฮะ พรุ่งนี้พระอาทิตย์ที่ขึ้นมาจะเป็นพระอาทิตย์ของวันใหม่ปี 2566 นะครับ
อันนี้ชาบู
ชาบูน้ำดำกับชาบูน้ำขาว
ชาบูน้ำดำทำแล้วนั่นน่ะย่างทำไมอ่ะ
สเต็กสเต็ก
สเต็ก
มี
สเต็กแบบที่รอบเขาใหญ่ไง
สเต็กอ๋อมีสเต็กด้วยนะสเต็ก
เออสเต็กเนื้อหมูเน้อหมูนี่เขาเลือกให้ดีอ่ะน่ากินอ่ะเปิดไหม
ปุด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 ื ครับ
สุกี้แบบญี่ปุ่น
เฮ้ยหอมอ่ะ
ปุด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  5:40แล้วนะครับเหลือเวลาประมาณ19นาทีพระอาทิตย์จะตกดินนะ นี่ เจ๊หง เจ๊หงเจ้าแม่ โตเจริญพรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งกล้องดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับอารมณ์นี้เหมือนแบบเป็นที่โล่งๆครับเหมือนเราอยู่ประมาณแบบไม่รู้สิบอกไม่ถูกมันก็ชิลมากเลยนะฮะแล้วมันก็พื้นมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นหญ้าล้วนนะครับมันก็เป็นดินนี่แหละ มันเดินไปมันก็มีฝุ่นติดขานี่แหละจริงๆผมนี่ชอบดูวิดีโอคลิปที่เกี่ยวกับแคมปิ้งมากนะครับไม่ใช่แล้วก็พวกแบบว่า รถตู้แวนของออมซ่าอะไรเงี้ยครับแต่ขี้เกียจกางเต็นท์บอกเลยนี่มีคนมาเซตให้ เดี๋ยวมาดูพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า อันนี้คือ กล่องพลุนะครับที่เราจะจุดคืนนี้นะครับตอนหลังเที่ยงคืนแบ่งเป็น14กล่องย่อยนะครับก็คือเขาเรียกเค้กกลางเค้กใหญ่อะไรนี่นะครับก็สั่งจาก ทางออนไลน์มานะครับ เพื่อฉลองเฉลิมปีใหม่นะครับ แล้วตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีแสงรำไรอยู่นะฮะตอนนี้อาหารที่เราทานนี้ก็มี
มันจะไม่มีน้ำอะสิ มันจะมีแต่นี่มันแห้ง
น้ำผึ้งนะครับนี่รังผึ้งสดๆนะครับ
มันแห้งไปค่ะ
ตรงนี้
พนักงานเราไปเก็บมาให้นะครับผมกินแล้วมันก็หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบไปรษณีย์จ๋าเลยบรรยากาศตอนนี้
เคยกินเลยนะ แต่แก่เละๆ
ไม่
เ
ด้วยเนาะ
อันนี้คีบหอยได้รัดเอาไว้
ริ่มเย็นนะฮะเริ่มเย็นแล้วก็
ค่ะ
ชิลมากนะครับคืนนี้ผมจะนอนเต็นท์นี้นะครับ
คีบหอยได้
ลูกเมียนอนเต็นท์นี้นะครับ ส่วนพี่เลี้ยงนอนบ้านหลังนี้นะครับ แล้วบางคนก็ไปนอนหลังนู้นนะครับ คุณแม่นอนในรถบ้านนะครับ เดี๋ยวดูว่าเละเทะขนาดไหน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ไม่รู้
เมนูแรก เมนูแรก ย่างทีละตัวกินเอง เมนูแรก พม่าเมืองหลวงพม่า เมืองหลวงพม่า ย่างกุ้ง กุ้งย่างนะครับ ไม่รู้สุกยังเนี่ย ช้อนบางบางกุ้งยังไม่สุกเลยเดี๋ยวไปเสียบไม้ย่างใหม่ จะชิมกุ้งใ
เอ๊ะ แต่เขาว่าซดน้ำก็เค็มนะ
ห้ดู
ใส่น้ำจืดลงไปหน่อยไหม
เดี๋ยวมาแม่
เด็ด ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มนะครับ ใช่ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งหนาวมากแล้วตอนนี้กี่องศาเนี่ยกี่องศารู้ป่ะเช็คก่อน26ทำไมมันเย็นนะมันมีเหมือนมันชื้นนะเดี๋ยวต้องไปเซตดอกไม้ไฟก่อนเดี๋ยวมาดูพลุกันนะครับ มีทั้งหมด 13 ชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเค้กเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะทยอยจุดเค้กเล็กก่อนตอน3 ทุ่มอันนี้เค้กใหญ่ใหญ่มากนะครับ ก็จะเหลือ 12 ชุดนะครับ เค้กกลาง อันนี้โคตรใหญ่ครับ นี่ครับ อันนี้ไว้จุดหลังเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวไปดูเมื่อกี้ออกไปแล้วอันหนึ่งครับ เพื่อจะจุด
ก็จุดครับ
นี่สามทุ่มเราจะจุดเค้กเล็กก่อนนะครับ เดี๋ยววางไว้แถวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปวางตรงนั้นก็ได้ช่างเอ๋ที่เขา เด็กๆวิ่งกันอยู่อ่ะตอนนี้เด็กวิ่งอยู่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะจุดตอน3 ทุ่มนะครับ ชุดแรก
ปฐมฤกษ์ครับ
แต่ตรงเนี้ยมันเอายางมากั้นได้ไหมครับ
ได้ครับ
บางทีมันล้มไปแล้วมันยิงไปทางนู้นไง
ได้ครับ
กันไม่ให้มันล้มมายางมากั้นแบบจังหวะมันล้มอ่ะอย่างนั้นแหละมันคงไม่ล้มนะอย่างเงี้ยไม่ล้มละ
ช่างเอ๋ จบ
มันจะขึ้นตรงๆไหมอ่ะ
ตรงครับ
เดี๋ยวมันติดในยางแล้วบึ้มวะ
ออกอันนึงครับ
อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวตอนที่เราจุดแบบเค้กใหญ่อ่ะเราค่อยเอายางมาสัก6 อันมาวางกั้นแล้วก็นี่อยู่หลังยาง ปีใหม่พนักงานที่ไม่ได้ไปไหนก็แวะมาสังสรรค์กับทางเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดู เนี่ยสิครับ สังสรรค์กันเนี่ยเหมายังเหมายังเหมายัง เนี่ยเดี๋ยวไปลงช่องตามช่องกันยัง โอ้ยไม่ทันสมัยเลยก็มีบางส่วนนี่แพะหรือแกะแพะหรือแกะ เขาบอกว่าแพะมาย่างครับมืดหน่อยผมไม่ได้เอาไฟมาเดี๋ยวเขาหยิบมาตอนเซต พลุตอนนี้เขากำลังย่างแพะอันนี้คือแพะใช่ป่ะ โอ้นี่อึ่งที่ซื้อมาเลี้ยงเจ๊เลยนะดูย่างแพะนะฮะ แล้วดูยืนกันรอบกันมาหลายคนมากเนี่ยเดี๋ยวไฟมันส่องนี่เป็นเหมือนพิธีบูชายัญเลยโอ้ควันไม่ไหวละไปเลยดีกว่า มีแล้ว อันนี้คือเนื้ออะไรนะเนื้อแกะหรือแพะไม่รู้นะ
แกะหรือแพ้คะ
เขาซื้อมาให้เรานะครับเดี๋ยวต้องลองชิมดู
บอกมาม่ากินได้กระสันหนึ่งจะได้ยาวๆนะมึงทำมาม่ากิน
อร่อยอร่อยเขาหมักจนไม่คาวแล้วเครื่องเทศเข้าถึงเนี่ยคือแกะของชาวบ้านนะครับเขาแพะฮะ
ไม่เอามึงเคลียร์กันน้อง
เขามีน้ำใจให้เรามาทานต้อนรับปีใหม่นะครับ แกะนะ
ไม่เอาสมอง
แหลมนะครับ
ได้นะ
นี่แพะหรือแกะแพะหรือแกะ
แกะหรือแพ้คะ
แกะนะ
ไม่เอาสมอง
แหลมนะครับ
ได้นะ
What?
ขอบคุณที่มาร่วมเฮฮาปาร์ตี้กับคนแก่
โอ้นี่คือแบบ เขาเอาแกะนะครับเอาเนื้อไปทำเนี่ยลูกน้องเขาเอาเนื้อไปทำเนาะแล้วเขาก็เอาแบบว่าเนี่ยเครื่องในไปต้มเนี่ยดูดิ
คนยังเลยมีเงินเยอะ
พี่ชิมยังคะ
แล้ว กลิ่นมันแบบ
หอมไหมคะ
กลิ่นมันแบบ กลิ่นคาวแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศนะ
ท่าทีสวย
ดีไหมพี่เดี๋ยวขอชิมบ้าง
แม่จะ
เจ้มข้นมากครับ
แหละ
ตาลองดิ
หนูขอลองหน่อย
อันนี้มันสูงไว้ระดับ
มัน
ชายไม่ต้องไปห้องน้ำไปสามคนนะ
เหมือนกิน กลิ่นคาวเนาะ
อันนี้เดียวหายปะ
คือมันกินได้แหละมันเป็นสูตรอิสลามแบบ
ทำไมสามแล้วเหลือสอง
มันเจ้มจนมากอ่ะ
เมา
เอ้ยแต่ว่ามันไม่
แล้วเพื่อนสองคน
คาวเท่าไหร่
ไม่คาวมากมันแบบ
ใส่
เหมือนไม่กลิ่นเครื่องเทศเลยแบบโอ้โหแบบแปลกๆมากเลย
เนี่ยมันสูงป่ะ สูงไหม
สูงค่ะ
แต่เมื่อกี้
เขาไป
ข้างหลังเนี่ย
มันเหมือนมีขมๆหน่อยๆอะค่ะพี่
ไปเยี่ยว
เราจะรีวิว น้ำแกงนะข้างหลังก็อะไรไม่รู้
เอาอะไรอ่ะ
ชักว่าวชักว่าวอะไรโอ้
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้ใกล้3 ทุ่มแล้วนะครับอาการยังดีกันอยู่ทุกคนนะฮะ
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้ค่ะ
น้ำผลไม้
มันเป็นบวยเพื่อสุขภาพ ถ้าทุกคนกินนะคะ จะอยู่ยืนคงกระพัน
แต่ผมว่าคุณกินแล้วคุณจะยืนไม่อยู่นะ
100 ปี ก็ได้นะคะ
ไม่ได้อยู่ยืน
ถ้าทุกคนจะคิดอย่างนั้น ถ้าไม่พิสูจน์อย่าตัดสินค่ะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะ
ช่องผมจะดังนี่ก็เพราะ อายตีนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเนี่ย เฮ้ยทำไมหน้าใหญ่เอามาแล้วมาแล้วโอ้ดูดิ นี่ป่ามี่มาเองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบ4 ทุ่มแล้วนะ เวลาผ่านมาประมาณ4 ชั่วโมงก็ เดี๋ยวดูตอนหลังเคาท์ดาวน์นะครับตี 1ว่าจะเป็นยังไง แกะที่เขาให้เรามาเมื่อกี้ เราเอาไปย่างเพิ่มนะครับเพื่อให้มันแบบ แห้งและกรอบมากเพื่อให้น้ำของมันเนี่ยลดลงไปเพื่อลดความคาวด้วยนะครับให้เนื้อสัมผัสมันดูกรอบๆอากาศตอนนี้มันชื้นด้วยผมว่าการกินกรอบๆเนี่ยมันจะแบบคล้ายๆว่าเป็นแกะแดดเดียวครับ ขอชิ้นนึงเดี๋ยวเรามี chef's table ด้วยนะฮะเนี่ย พอเราเสร็จแล้วเราก็เอามากินเลยนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยมหลังจากลดความชื้นไป เนื้อสัมผัสดีมากครับ เดี๋ยวเราจะจุดพลุลูกแรกแล้วนะเราจะจุดพลุลูกแรกแล้วทั้งเอ๋ลุย What เราจะจุดพลุลูกแรกแล้ว
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะจุดพลุ ลูกแรกก็ทยอยจุดไปนิดหนึ่งนิดหนึ่งเพื่อให้มันไม่ง่วงนะฮะ
ENTT แล้วเหรอ
ใช่ครับชอบไหม
ชอบมาก Subscribe ด้วยนะครับ
Subscribe ด้วยนะครับมาแล้วมาแล้วพลุมาแล้วพลุมาแล้ว พลุมาแล้วพลุมาแล้ว ลูกแรกเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย แต่กูมีนมีผู้เล็กๆให้เล่นด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับเล็กๆที่กูมีเอาไหม หลานอ่ะ มันมีอีกนะลูก
ก็ขอบอกทุกคนว่าสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ ให้คลิปนี้ได้ดูนานๆ สวัสดีปีใหม่ คืนนี้คงสวัสดีปีใหม่หลายหลายรอบ
มาแล้วไม่ให้ผิดหวังไม่ให้เสียใจ มารับรางวัลเดี๋ยวเจ๊จะล้วงลงไปนะล้วงนะล้วงกล่องนะไม่ใช่ล้วงอย่างอื่นนะ
เดี๋ยวออก YouTube ด้วย
ของขวัญวางไว้แล้วอ่านชื่อ
ผู้ก่อตั้งโตเจริญพรนี่ลามก ทำให้ผมเป็นคนลามกด้วย
ชื่ออะไร
เพื่อนเรียกผมว่าเซ็กส์
จับ
ผมอยากฉีดคน อยากฉีดคน
อยากฉีดคนโตขึ้นจูเยอะก็จะอยากฉีดใส่คนเหมือนป๊าป๊าเพื่อนเรียกผมว่าเซ็กส์
จูนตัวสองค่ะ
มารับรางวัลรับรางวัล
จูนตัวสองค่ะเหมือนผู้ดีดินแดงอะเนาะ
แกะแกะเลยแกะตุนฉีด
เอาไว้ฉีดแล้วนะ
ฉีดไหนอะ
ได้ฉีดเลยฉีดได้เต็มที่
ฉีดเลย
ได้
เดี๋ยวฉีดใส่หน้าพี่เขาก็พอ
ได้ครับ
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ชัดเจนแล้วมาแล้ว ไปหาที่นอนแล้วคืนนี้
คืนนี้มันกลางแถวนี้เราวะ
ที่สองมาค่ะ
โอ้ย ตาม
น่ารักสุดแล้วเนี่ยน่ารักสุดละ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะ
คิตตี้
ต่อไปตาคิตตี้ อันนี้เป็นแฟนคลับช่องเราตัวจริงนะครับคิตตี้ Subscribe แล้วคิตตี้อย่าลืมบอกเพื่อน Subscribe ด้วยนะ
ค่ะทุกคน subscribe ค่ะ subscribe ครับ
ดูที่ได้อะไร ป้าอมว้าวพี่ชายเอาไปเลย โอ้โห นี่คือความรักระหว่างพี่น้องนะครับ เจ๊หงเจ๊หง
A few moments later.
เหนื่อย เจ๊หงเจ๊หงจะ70แล้วเจ๊หงบอกเหนื่อย
เอามาเลย
お前はもう死んでいる。何？
ตาจานตาจาน
แม่
ไม่มันต้องลุกความกันทั้งวงอ่ะมา
หนูไม่อาย
โอ้ยวันนั้น
ไม่ถอยไม่ถอย ไม่ถอย
เรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลเร็ว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมีคนช็อก เรียกรถพยาบาล ด่วนด่วน
แก้วมาใช่ไหม
โอ้เหนื่อยอ่ะ
แม่ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
พวกเองอายุไหรแม่อายุไหร
ไปหากันแม่แล้วสนุก
รักผัวไป
เหนื่อย
ตอนนี้4 ทุ่ม
ใหญ่ ไม่ใช่
4 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจุดพลุ
ต้องมานั่งล้างจอ
4 ทุ่มจุดพลุดอกที่2เสียงดังมาก เดี๋ยวเราไปส่องจากข้างบนนั้นดีกว่าไปส่งไกลๆจะได้เห็นพลุไกลๆอันนี้แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ โอเคเตรียมจุดครับ
โชว์แล้วเร็ว
ขอเสียงเฮๆดังๆให้โตเดินพอหน่อยครับ
ครับนี่ดอกเดียวนะครับเหลืออีกแค่11 ดอกแต่ชุดใหญ่ๆทั้งนั้นเราจะจุดตอนเที่ยงคืน ทุกคนครับตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งมันหนาวมาก
ดูหมอแคทเด้
คืออุณหภูมิประมาณเขาบอกอุณหภูมิประมาณ20นะครับแต่มัน
20แล้วเหรอ
มันหนาวมากอ่ะคือไม่ไหวแล้วอ่ะคือเนี่ยห่างจากกรุงเทพ20 นาทีแต่ผมต้องไปเปลี่ยนขายาวมาเนี่ยมันสุดยอดมากไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่เลยครับ บางน้ำเปรี้ยวนี่ก็ใช้ได้ครับข้างๆเป็นนาเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะจุดพลุตอน5 ทุ่มอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะจุดตอนเที่ยงคืนโอ้โห หนาวตอนนี้5 ทุ่มเลยครับมีคนอ้วกไปแล้วนะครับน่าจะเป็นเพราะอากาศหนาวนะเขาเลยอ้วกกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเลยกินน้ำเปล่าทำไมอ้วกนะฮะ อันนี้เป็นรายการเรื่องแอบดูเป็นแอบดูตายนะครับ มีคนเจ้าเข้านะครับ จะไปมอมเขานะครับตัวเองเมาแทนนะฮะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะ
เราจะจุดพลุตอน5 ทุ่มกันนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเคาท์ดาวน์สวัสดีปีใหม่ 2566 นะฮะนี่
66
FC แฟนพันธุ์แท้นะฮะ เจอย่าลืมบอกทุกคน Subscribe นะ
Subscribe ไม่ใช่ unsubscribe
เฮ้ยไม่รู้คืนนี้เราจะอยู่ได้ถึงกี่โมงนะครับ อากาศมันเย็นมากนะฮะเย็นจริงๆเย็นกว่าเขาใหญ่ คือมันแปลกมากนะครับคือมันก็ไม่ได้มันต้องเย็นกว่าเขาใหญ่แต่มันชื้นนะฮะเหมือนมันมีทุกอนูมันโผล่มาจากดินนะฮะมันชื้นจริงๆเดี๋ยวลุยจุดพลุเลยจุดพลุ5 ทุ่ม
ถามว่าดีไหมการยกของขวัญเนี่ย
เอามาแล้วนะพลุมาแล้วพลุมาแล้ว5 ทุ่ม โอ้พลุ5 ทุ่มตัวนี้ขึ้นสูงมากนะครับตัวนี้เค้กกลางแล้วนะฮะ นี่พูดตอนปีใหม่ผมคงต้องตั้งกล้องไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องเซตตำแหน่งวางพลุใหม่ละเพราะว่าพลุมันเป็นเค้กกลางทีแรกตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยเราจุดเค้กเล็กนะครับบอลเค้กกลางเนี่ยมันก็เลยขึ้นสูงพอตอนเที่ยงคืนนะครับเค้กที่เราจุดอ่ะพลุเขาจะเรียกเป็นเค้กใช่ไหมมันจะขึ้นสูงมากครับเพราะฉะนั้นเราต้องเซตออกไปไกลไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวเค้กพลุเนี่ยเขาเรียกเค้กนะครับเพราะมันมีไซส์ของมันซึ่งมันใหญ่มากใหญ่กว่าที่เราจุดเมื่อกี้
ใช่ครับ
ประมาณ10 เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันสูงมากเนี่ยเราต้องเซตออกไปไกลมากนะครับเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่เด็กๆเด็กๆจุดไฟตอนเมื่อตอนเย็นนะฮะเราต้องเดินออกไปอีกเดินไปตรงนู้นเลยครับสุดปลายต้นกล้วยนะฮะซึ่งตอนนี้มันมืดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสุดปลายต้นกล้วยเป็นไงมืดจริงๆมืดจริงๆทั้งมืดทั้งเย็นนะฮะเนี่ยไฟก็ช่วยได้ประมาณนึงนะฮะเนี่ยช่วยเห็นใบหน้าหล่อๆของผมนะฮะเนี่ยช่วยเห็นใบหน้าหล่อๆของผมนะฮะเนี่ยเดินไงเนี่ยโอ้โหดูดินี่นะมองกลับไปเนี่ยมันเดินออกมาไกลมากครับเราคงต้องจุดประมาณแถวนี้ไกลๆจริงๆต้นกล้วยต้นสุดท้ายนี่แล้วกันนะประมาณนี้มันก็หลุดเฟรมนะตอนที่ผมถ่ายตัวเองเนี่ยมันพื้นมันไม่เท่ากันประมาณนี้
ไกลครับ
คือเราต้องวางพลุอ่ะอยู่ด้านหลังนี้
ครับ
แล้วตรงนี้กัน
เพื่อไม่ให้ไปทางนู้นใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
จริงๆแล้วควรว่าจะวางให้มันแบบโอบหน่อย
เดี๋ยวมีอีกเส้นมาครับมาบังให้อีกครับ ครับผม
สองเส้นบางนะ
ครับ
โอเค ดูความไกลครับตรงนี้มืดมากครับแล้วเขาเดินกลับไปกันแล้วแล้วเราจะเดินไปยังไงเนี่ยแม่เจ้า ตอนนี้เราเหลือพลุตัวนี้เค้กใหญ่มหากาฬเลยนะฮะ
ใหญ่ครับ เที่ยงคืนครับ
แล้วก็ เราเหลือประมาณ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนั้นใหญ่มากครับตัวนั้นใหญ่ที่สุดละ10 กล่องเดี๋ยวเราจะจุดไล่จากตัวเล็กตัวเล็กนะตัวเล็ก2ตัวนั้นน่ะ
นี่ครับ ใช่ครับ
แล้วไล่ไปตัวใหญ่นะครับก็โห 18,800 เตรียมเคาท์ดาวน์ครับ เตรียม
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ตามคุณมาบอกนะไป
เกิดปัญหาครับเมื่อกี้มีคน จุดพลุไปละ1 ดอกจาก10เหลือ9นะครับใครจุดเนี่ยช่างเอ๋ ใครจุดอ่ะ ใครจุดอ่ะ ไม่ใช่จุดเที่ยงคืน
เหลือสองบ้อง
เกิดปัญหานะครับเหลือแค่8แล้วครับ
ผิดแล้วผมผิดแล้วครับทางนั้นขออนุญาตครับขอผิดครับ
ช่างเอ๋เราจุดเที่ยงคืน
ครับผม
เรามาเตรียมไว้
ครับครับได้ครับ
ทุกคนงงมากเลยเมื่อกี้ใครจุดโอ้ my god เราเหลือแค่8นะครับตอนนี้
ครับใช่ครับ
เราจุดเที่ยงคืนตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเหลือแค่8เหลือแค่8ชุดละโอเคไม่เป็นไรเขาไม่ได้ทันถ่ายกันด้วยช่างเอ๋อ่ะนั่นแหละครับเหมือนคลิปเกาหลีนะครับตอนที่9ปัญหาจะทำให้เรามีความสุขนะครับจะใกล้ปีใหม่แล้วก็ไม่เป็นไร เพราะปัญหาเนี่ยทำให้เรามีความสุขมากขึ้นหลังจากที่มันผ่านไปแล้วเหลืออีก8ดอกอีก8ชุดนะฮะก็8ชุดก็เลข8เป็นเลขดีนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเคาท์ดาวน์กันอีก8ชุดนะครับหลังจากมีปัญหานะฮะเหลืออีกแค่8ชุดนะครับก็คือเป็นเค้กเล็ก6นะครับแล้วก็เค้กใหญ่2นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับเคาท์ดาวน์กันนะครับ Happy New Year ทุกคนนะครับ
เสียงหล่อๆเสียงหล่อๆลูก
ตอนนี้เราจะใกล้เวลาแล้ว less than 1 minute 10 9 8 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Happy New Year! Happy New Year ทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ไปแล้วชุดแรก เหลืออีก7
That's it. 2023 Party Mix.
โอ้ตอนนี้ท้องฟ้านี่เสียงดังไปด้วยพลุนะครับ Enjoy firework! สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้เป็นปีที่ทุกคนมีความสุขนะครับ ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับ ถึงแม้เทปนี้อาจจะช้าไปหน่อย คุณอาจจะได้ดูเทปนี้ในเดือนไหนก็ตามนะฮะ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าทุกๆอย่างนะครับ มีขึ้นมีลง แล้วก็มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปครับ มีเริ่มต้นและมีสิ้นสุดนะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาสิ่งร้ายๆจะผ่านไปตลอดเวลานะครับ ถ้ามองในแง่นั้นยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ และมันจะมีวันปีใหม่ตลอดไปครับ Happy New Year เราจะมีเมียใหม่ Happy New Year
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ